สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์100 V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้จะทำขึ้นเป็นแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนอย่างเดียวการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ Postjung นะ หารายได้โดยการเขียนกระทู้แล้วก็แชร์วิดีโอแล้วก็สร้างวิดีโอนะครับ อันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 10 นะ ก็ EP นี้ก็จะพูดถึงว่าตอนนี้เราเขียนกระทู้ได้ 5 กระทู้แล้วนะไอ้ว่าเนี่ยตั้งแต่เราเริ่มเขียนแล้วล็อกจริงจังก็วันที่ 13 นะ วันนี้ 19 ก็ 6 วันนะ แล้วก็เขียนอันนี้ก็ได้ 273 ยอดดูนะ อันนี้ก็อีกวันที่ 15 นะ ได้ 24 วิวนะ <laughs> อันนี้ก็เพิ่งเขียนเมื่อคืนนะ เกี่ยวกับอันนี้ก็เขียนเกี่ยวกับการไปทำงานต่างประเทศนะ อันนี้ก็เขียนเกี่ยวกับ ประวัติ ของพันทิป .com นะการสร้างรายได้นะคร่าวๆแล้วก็นี่ก็จะเป็น รายได้วันนี้นะนับตั้งแต่แถวๆเที่ยงคืนจนถึงตอนนี้ก็ 0.4 บาท 0.04 บาทนะเมื่อวานก็ 0.07 นะ7 วันนะ แต่ว่าเราก็เพิ่งเริ่มเขียนนะ เราก็ยังไม่รู้อะไรมาก เราก็ลองเขียนเรื่อยๆเรื่อยๆนะ คิดว่าเอ้ยถ้าเราเขียนได้สัก200 200ดูเหมือนไกลนะ ไม่ไกลนะ อันนี้เราพูดถึงว่าเราเนี่ยยังไม่มีผู้ติดตามนะ มันไม่เหมือนกับพวก YouTube หรือ Facebook อะไรอย่างเงี้ยนะพวก YouTube เนี่ยต้องผ่านกฎของเขาก่อนก็คือ ต้องมีผู้ติดตาม 4,000 นะ ตอนนี้ปรับเหลือ 3,000 แล้ว แล้วก็มียอดดูเนี่ยชั่วโมง 3,000 ถึง 4 3,000 4,000 ชั่วโมงนะนี่ก็สร้างได้ แต่เนี่ย เราเขียนถ้ามีคนเข้ามาดูเราก็เริ่มสร้างรายได้ โดยไม่ต้องมีผู้ติดตามเลยนะ ก็ถือว่า ดีเลยนะสำหรับมือใหม่สำหรับนักเขียนผมก็เขียนบ้างกระท่อนกระแท่นบ้างนะ เดี๋ยวจะพยายามปรับเขียนอะไรให้หลากหลายมากกว่านี้นะนี่ก็จะอยู่ในโซนงานออนไลน์อีกหน่อยก็อาจจะเขียนจริงๆอันข้างล่างเนี่ยมีเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพนะ การดูแลผิวนะแต่ไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่เพราะว่าตอนนั้นอ่ะเขียนไปแล้วปกมันไม่ขึ้นไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำปกไม่ขึ้นนี่ผมก็ทำเหมือนเดิมนะปกก็ขึ้นเฉยเลยนะ ก็จะประมาณนี้นะครับโอเคขอบคุณที่ติดตามมารับชมใต้คลิปวิดีโอก็จะมีลิงก์สมัครนี้ก็สินค้านะ Blue PN แบบทดลองใช้ 30 วัน หรือจะสมัครเสียตังค์ใช้เล่นเกมต่างประเทศลื่นไหลและมุดเล่นเกมหรือว่าดู Netflix หรือเข้าเว็บที่โดนบล็อกโดนแบนนะมีเมนูภาษาไทยด้วย Postjung นะหารายได้เขียนบทความเขียนวิดีโอแชร์วิดีโอนะ กดคนละหนึ่งคลิกเพื่อสนับสนุนช่องนะครับอันนี้กระดานเทรดคริปโตอันดับ1โลก Binance นะเปิดมา 5 ปีนะ OKX วิเทรดคริปโตอันดับ2โลกเปิดมาจะ9 ปีนะ OKX เนี่ยมีระบบเทรด margin ดีสุดในโลกที่กว่า Binance KuCoin เว็บต้นน้ำเปิดมา 4 ปี Gate.io LBank นะแล้วก็สายเกม Roblox Rollcoin แล้วก็ Bitcoin เนี่ยขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆนะครับเจอกันใหม่ EP หน้านะครับบ๊ายบาย